จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ขอเชิญชวนร่วมงาน เวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา ครั้งที่ 53 เนื่องในวันมาฆบูชา ระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณท่าเรือวัดติโลกอาราม และวัดติโลกอาราม ถนนชายกว้าน ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ร่วมทำบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ 69 รูป เวลา 7:30 น.เวียนเทียนทางน้ำ ถวายเป็นพุทธบูชา เวลา 17:30 น.ชมทิวทัศน์กว๊านพะเยา การแสดงศิลปวัฒนธรรมในพิธีเปิดงาน ชิมอาหารพื้นถิ่นของกินพื้นบ้านเมืองพะเยา ช็อปผลิตภัณฑ์สินค้าทางวัฒนธรรม สินค้าโอท็อปของดีเมืองพะเยา ในตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชน และภูมิปัญญา แล้วพบกันที่งานเวียนเทียนทางน้ำกลางกว๊านพะเยา ครั้งที่ 53 เนื่องในวันมาฆบูชา